าก ฝากมาเป็น มาให้กำลังใจได้เด้อค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเรื่องลาภเรื่อง การเสี่ยงดวงมันอยู่กับผู้คนไทยตลอดนะคะ คือว่าบ่ได้งมง่ายดอกแต่ว่ามันก็อยู่ อยู่คู่กันนี่มันไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง ลงคลิปไปเรื่อยๆ แต่ว่าแดดบอลนี่กดเข้าไปเบิ่งซุมือเด้ <laughs> กดเข้าไปเบิ่งเฮาตกทุกข์ได้ยากนี่เพิ่นสิซอยเฮาตลอดเลย ค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันกันเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ ความสุขขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ปู่พญานาคราชเพิ่นประทานโชคประทานลาภให้ ขอให้เสด็จปู่ทักรักษา ถวายบุญให้ ปู่พญานาคนาคราชทุกตระกูล ถวายบุญให้กับท้าวเวสมีลาภ คือเจ้าของนี่ก็หวังหวังค่ะ หวังอยากมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง อยากดูแลพ่อแม่เพื่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีวันนี้วันพุธ วันพุธนะวันนี้ ค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดโมงกว่าๆค่ะ อืม บินไปบินมาจิบจับจิบจับจิบจับอยู่แถวนี้อยู่ เว้าเรื่องครีเอเตอร์มือใหม่ต่อเนาะครีเอเตอร์เรื่องลาภเรื่อง การเสี่ยงดวงมันอยู่กับผู้คนไทยตลอดนะคะ คือว่าบ่ได้งมง่ายดอกแต่ว่ามันก็อยู่ อยู่คู่กันนี่มันปาด ยอดวิวคนละแบบ ห้าหมื่นหกหมื่นคนละล้านเป็นล้านก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่าช่วงนี้สายมูเด้อค่ะพี่น้อง มูส่วนมากถ้าผู้ใดสิเขามาติด ไม่มากก็น้อยค่ะ อยากมีส่วนร่วม ในการเฮ็ดบุญค่ะ เฮาสิได้สะสมบุญที่ละเล็กดีใจมีความสุขที่ได้ทำค่ะ ค่ะ เวลาไปทำก็ถวายบุญให้เพิ่นเพิ่นมีบุญไปเฮ็ดบุญนี่ก็เพิ่นมักผู้ใดคนดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่เพิ่นมัก ค่ะ เพิ่นก็เลยแบบค่ะ ค่ะ ผู้ใดถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามนะโอ้ยนายนี่ไปแต่วัดเนาะไปไหว้แต่พญานาคไปไหว้แต่อัน ปู่เวสสุวรรณลินค่ะ ก็เลยแบบ เชื่อมั่นศรัทธาพญานาคทุกพระองค์นี่เพิ่นสิแบบ ค่ะ ค่ะ ผู้ใดถ้าผู้ใดเข้ามาติดตามนะโอ้ยนายนี่ไปแต่วัดเนาะไปไหว้แต่พญานาคไปไหว้แต่อัน ปู่เวสสุวรรณ แต่ว่าก็อยู่ที่คนเฮาแต่ละคนด้วย พระเจ้าว่าอยู่ที่การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของแต่ละคนด้วยเนาะว่าให้ล่มว่าให้ฝนมาถูกพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยเป็นตำนานพระพระนาคปก พระนาคปก พระนาคนาคองค์ <laughs> ยามใดสิครบเนาะพี่น้อง ยามใดสิครบคือเขาเจ้า เห็นพวกมือโปรเขาเจ้าเนาะ อยากถามพี่น้องค่ะ พวกที่ว่าเฮ็ดจั่งใด สิมีโคเซอร์ได้ดีเนาะพี่น้อง ค่ะ <laughs> จักสิเว้าอิหยังเนาะ มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ บางที รายรับเฮามันน้อยรายจ่ายเฮามันหลายเฮาก็หวังเนาะค่ะ หวังอยากมีโชค เฮาก็พยายามแบ่งไปเฮ็ดบุญ แบ่งไปทำบุญทนุบำรุงพุทธศาสนาค่ะ ตอนนี้กำลังเล็งหาอยู่ตรงไหนที่เขาบุญค่ะ กำลังหาอยู่ว่า ที่ที่ไหนที่เขาเขาเอ่อสร้างกำลังสร้างพระ ถ้าถ้าเฮาสิไปขอ ขอโชคขอลาภจากพญานาคเนี่ยเฮาก็เฮ็ด พยายามถวายบุญให้เพิ่นนะ คือเจ้าของนี่แหละค่ะ อ่ารายรายรายจ่ายมันก็หลายรายรับมันก็บางที่มันก็บ่พอนะคะ ก็หวังค่ะก็หวังปู่พญานาคกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่คือเชื่อมั่นเชื่อมั่นศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดเพิ่นว่า คือเวลาไปขอถ้าถ้าเฮาสิไปขอ ขอโชคขอลาภจากพญานาคเนี่ยเฮาก็เฮ็ด พยายามถวายบุญให้เพิ่น เคารพเพิ่นค่ะเคารพเพิ่นศรัทธาเพิ่นค่ะ เพิ่นให้โชคให้ลาภบางคนว่าฝาก ฝากมาเป็น มาให้กำลังใจได้เด้อค่ะ <laughs> มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบกดเข้ามาพอก็ได้เนาะ <laughs> ให้กำลังใจกันแน่เนาะ กดเข้ามาพอกับเบิ่งเบิ่งให้แน่เบิ่งให้มันจบแน่เพิ่น เพิ่นพยายามดูแลพระพุทธศาสนา ค่ะผู้ใดเฮ็ดบุญนี่เพิ่นมักค่ะ เพิ่นมักเพิ่นมักคนทับเฮ็ดบุญ ครีเอเตอร์มือใหม่จักสิเว้าอิหยังเนาะเพิ่นว่าให้ไลฟ์สดไลฟ์สดก็จักสิเว้าอิหยัง ครีเอเตอร์มือกราบ ไปไหว้ปู่พญานาคค่ะเพราะว่าเชื่อเชื่อมั่นศรัทธาเพิ่นค่ะ เชื่อมั่นศรัทธาปู่พญานาค จะถวายให้เพิ่นทุกตระกูลเลยทุกๆพระองค์เลยพญานาคราชพญานาคาธิบดี ปากก็ขาวๆเนาะ เป็นคนบ่มัก บ่มักแต่งหน้าทาปากเนาะค่ะ รู้สึกว่ามันมันรำคาญเนาะถวายให้เพิ่นเฮ็ดบุญแล้วก็ถวายให้เพิ่น ถวายให้เทวดา ถวายให้เทวดาประจำตัว ผู้ปกปักรักษาถวายให้พระพุทธความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วแต่ดุลดุลพินิจของแต่ละคนค่ะ บางคนเขาเชื่อค่ะเชื่อเขามีความสุข คือเจ้าของนี่แหละค่ะ อ่ารายรายรายจ่ายมันก็หลายรายรับมันก็บางที่มันก็บ่พอนะคะก็หวังค่ะก็หวังโฆษณาเขาเร็วๆอะค่ะเห็นบางคนโฆษณาเขาดีดีเนาะพี่น้องก็พยายามศึกษาเขาเจ้าอยู่ค่ะอยากให้มีโฆษณาเขาทีละหน่อยค่ะสะสมไปเรื่อยๆเป็นการดูแลพระธรรมนุบำรุงพุทธศาสนาพญานาคนี่เพิ่นเพิ่นนั่นเจ้าแล้วก็ถวายให้พญานาคที่เฮาเคารพนับถือเพิ่นพญานาคทุกๆพระองค์เลยพญานาคทุกๆทุกตระกูลโอ้ยหน้าสดเนาะหน้าก็จืดเนาะพี่น้องบ่งามก็จักสิเฮ็ดจังใดเนาะอื้อปากนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วเด้นี่มื้อนี้เนาะยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบค่ะปู่พญานาคจะถวายให้เพิ่นทุกตระกูลเลยทุกๆพระองค์เลยพญานาคราชพญานาคาธิบดีนะคือเจ้าของนี่แหละค่ะอ่าไล่ไล่ไล่ใจมันก็หลายไล่รับมันก็บางที่มันก็บ่พอนะคะก็หวังค่ะก็หวังแต่ว่าบางอย่างก็บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าใจคือกันเนาะค่ะที่พี่มากเพิ่นส่งเครื่องมือมาให้อยากอายอยู่แต่ว่าบางบางเทื่อพี่มากเพิ่นก็บังคับให้เฮาไลฟ์สดเนาะ <laughs> เขาบอกว่าต้องไลฟ์สดสุวรรณค่ะเป็นคนแบบเชื่อเชื่อเรื่องแนวนี้ค่ะเพราะว่าสัมผัสมากกับเจ้าของค่ะเพิ่นจะซอยเฮาเวลามันหลีกเลี่ยงบ่ได้บางที่รายรับเฮามันน้อยรายจ่ายเฮามันหลายเฮาก็หวังเนาะค่ะหวังอยากมีโชคเพิ่นมีอิทธิฤทธิ์เพิ่นก็พาท่านโชคท่านลาภให้เฮาค่ะก็แล้วแต่เนาะค่ะคือเอาเฮาเว้าสู่กันแต่ว่าบางอย่างก็บ่ค่อยบ่ค่อยเข้าใจคือกันเนาะค่ะที่พี่มากเพิ่นส่งเครื่องมือมาให้ขอนี่ไปขอเพิ่นนี่บ่ว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณบ่ว่าปู่พญานาคหม่องใดหม่องใดนี่เวลาไปขอเพิ่นเพิ่นสิให้ไปเฮ็ดบุญนี่ก็เพิ่นมักผู้ใดคนดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานี่เพิ่นมักค่ะเพิ่นก็เลยแบบเพิ่นเพิ่นพยายามดูแลพระพุทธศาสนาค่ะผู้ใดเฮ็ดบุญนี่เพิ่นมักค่ะเพิ่นมักเพิ่นมักคนทับเฮ็ดบุญโชคดีมีความสุขนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะไว้พบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะลินค่ะก็เลยแบบเชื่อมั่นศรัทธาพญานาคทุกพระองค์นี่เพิ่นสิแบบถ้าถ้าเฮาสิไปขอขอโชคขอลาภจากพญานาคเนี่ยเฮาก็เฮ็ดพยายามถวายบุญให้เพิ่นโอ้ยหน้าสดเนาะหน้าก็จืดเนาะพี่น้อง บ่งามก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะอื้อปากนะ ปู่พญานาคกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่คือเชื่อมั่น เชื่อมั่นศรัทธาปาฏิหาริย์จะเกิดเพิ่นว่า คือเวลาไปขอบ่ให้ลมบ่ให้ฝนมาถูกพระพุทธเจ้าค่ะ ก็เลยเป็นตำนานพระพระนาคปก พระนาคปก พระนาคนาคองค์ปากก็ขาวๆเนาะ เป็นคนบ่มักบ่มักแต่งหน้าทาปากเนาะค่ะ รู้สึกว่ามันมันรำคาญเนาะโฆษณาเขาเร็วๆอะค่ะ เห็นบางคนโฆษณาเขาดีดีเนาะพี่น้อง ก็พยายามศึกษาเขาเจ้าอยู่ค่ะ อยากให้มีโฆษณาเขา มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ บางที่รายรับเฮามันน้อยรายจ่ายเฮามันหลายเฮาก็หวังเนาะค่ะ หวังอยากมีโชคความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วแต่ดุลดุลพินิจของแต่ละคนค่ะ บางคนเขาเชื่อค่ะ เชื่อเขามีความสุข กดอันเพิ่น